สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับครูสมคิดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสมคิดจะพาเด็กมารู้จักกับ สมาชิกประเทศอาเซียนนะคะ สมาชิกประเทศอาเซียนนะคะ มีชื่อประเทศสมาชิกอาเซียน ดอกไม้ประจำชาติอาเซียน สัญลักษณ์ตราแผ่นดิน สัตว์ประจำชาติ เพลงชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน เดี๋ยวเรามารู้จัก ชื่อประเทศสมาชิกอาเซียนก่อนนะคะ เด็กๆฝึกพูดตามคุณครูนะคะ ประเทศที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทย สองประเทศลาว สามประเทศพม่า สี่ประเทศกัมพูชา ห้าประเทศฟิลิปปินส์ หกประเทศอินโดนีเซีย เจ็ดประเทศสิงคโปร์ แปดประเทศบรูไน เก้าประเทศเวียดนาม สิบประเทศมาเลเซีย สิบประเทศนะคะอ่ะตอนนี้เรามารู้จักธงของประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ อ่าธงประจำ อ่าธงประจำประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ มีพื้นสีน้ำเงิน วงกลมสีแดง อันนี้คือสัญลักษณ์ของธงประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ตรงกลางเป็นต้นข้าวสีเหลืองมัดรวมกันสิบต้นนะคะ อ่าประเทศที่หนึ่งนะคะ ประเทศสิงคโปร์ ธงจะมีลักษณะพื้นสีแดงขาวแล้วมีดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วมีดาวนะคะ อ่าประเทศต่อไปธงประเทศต่อไปนะคะประเทศอินโดนีเซีย เป็นพื้นสีแดงและสีขาวนะคะ อ่าประเทศต่อไป ธงประจำประเทศกัมพูชา กัมพูชานะคะ ริมสีน้ำเงินด้านล่างสีน้ำเงินตรงกลางสีแดงและมีรูปภาพพระราชวังของเขานะคะ ประเทศพม่า ประเทศพม่าก็มีสามสี สีแดง สีเขียวสีเหลืองและมีรูปดาวตรงกลางสีขาวนะคะ ประเทศเวียดนาม เป็นพื้นสีแดงมีรูปดาวตรงกลางสีเหลืองนะคะ ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีพื้นสีแดงสลับขาว ตรงกลาง เยื้องมาทางขวานิดนึงมีสีน้ำเงินมีดาวสีเหลืองและมีมีรูปดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวสีเหลืองนะคะ ประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานี่เอง อ่ามีพื้นสีแดงข้างล่างสีแดงข้างบนสีแดงตรงกลางสีน้ำเงินและมีวงกลมสีขาวตรงกลางนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีสีน้ำเงินและสีแดงมีสามเหลี่ยมสีขาวและ ตรงนี้เป็นกงจักรของประเทศเขานะคะสีทองทองเหลืองๆนี่นะคะ ประเทศบรูไน ประเทศประเทศบรูไนมีสีอะไรบ้างคะเด็กๆดูสิ ข้างบนสีเหลืองถัดมาสีขาวถัดมาสีดำ และด้านล่างสุดเป็นสีเหลือง แล้วมีสัญลักษณ์ของประเทศเขานะคะมีมือมีมีมีเหมือน เขาเรียกอะไรอะมงกุฎของประเทศเขานะคะอยู่ตรงกลางนะคะ อ่าประเทศสุดท้ายประเทศสุดท้ายของประเทศอะไรนะ อ่าเด็กๆดูสิ จำของเราได้ไหมคะ ประเทศไทยมีสีอะไรบ้างคะ สีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีขาวและสีแดงอยู่ด้านล่างอีกนะคะ ใครๆจำได้บ้างคะของประเทศไทยมีสีอะไรบ้างเด็กๆดูไว้นะ อ่ะสำหรับ สมาชิกประเทศอาเซียนนะคะครูสมคิดก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากของเด็กๆของเท่านี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวคุณครูมี เรื่องดีๆมาฝากอีกนะคะสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ